แล้วก็ต่อกันถึงตอนนั้นก็เริ่มฝึกเรียน ฝึกพูดนี่คือใช้เวลานานไหมครับ
ตอนฝึกพูดเนี่ยตอนสมัยนั้นเขาฝึกทุกวันพฤหัสเป็นการฝึกระบบ Toastmaster การฝึกก็คือ ไปแล้วก็ลงชื่อว่าเราจะฝึกอะไรมีฝึกการเป็น ประธานเปิดประชุมฝึกการเป็นพิธีกรฝึกการพูดประจำบทแนะนำตนเองเล่าเรื่องประทับใจสร้างโครงเรื่องพูดสุนทรพจน์ไต่ลำดับขึ้นไป ใช้เวลาและแต่คนบางคนเนี่ยพอพูดปั๊บผ่านเลยวิจารณ์ปั๊บก็ผ่านเลยหมายถึงว่าวันนี้พูดแนะนำตนเองแล้วก็ให้คุณแพทย์มาวิจารณ์คุณแพทย์ผ่านแล้วมาวิจารณ์บอกว่าพะเยาผ่านก็ไปฝึกบทต่อไปได้บางคนก็ใช้เวลา10 ปีแต่พะเยาใช้เวลาทั้งหมด8 ปีเต็มจบบทที่15 8 ปีแต่
ครับผม
อวดอีก ทุกครั้งที่ลงบทที่ลงฝึกเขามีการแข่งขันประกวดได้ที่หนึ่งทุกครั้งในประวัติศาสตร์ และพูดครั้งเดียวผ่านทุกครั้งถึงแม้ใช้เวลา8 ปีเพราะเรานานๆถึงจะลงฝึกไงคะแทนที่ว่าเดือนนี้ลงฝึกพอผ่านเดือนหน้าลงเราไม่ได้เราเว้นไปอีก6 เดือนค่อยลงอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่เราลงฝึกพูดประจำบท ผ่านทุกครั้ง ที่หนึ่งทุกครั้ง คนที่วิจารณ์นะที่มีชื่อเสียงที่เรารู้จักเช่นคุณบัณฑิตยุทธพล คุณวีระมุสิกพงศ์อาจารย์กัลยาจงบัณฑิตนันท์อาจารย์เพชรบูรณ์โรจนธรรมกุลกลุ่มนี้เป็นผู้มีชื่อเสียงทั้งสิ้นค่ะในการพูดสมัยนั้น
ครับ ในฐานะคนรุ่นหลังครับแบบ เรื่องราวทั้งหมดที่ท่านเรียนพูดเนี่ยคือมันในยุคก่อน2520เลยใช่ไหมครับรู้สึกมันจะก่อนที่ท่านแต่งงาน
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลายปีแล้ว คือและการเรียนการพูดอย่างนี้เขามีกันมานานหรือยังครับ
การเรียนการพูดก็สมาคมฝึกการพูดเนี่ยจดทะเบียนจาก Toastmaster มาแล้วมีการฝึกการพูดภาษาไทยมาตั้งแต่สมัยคุณอรุณ แสงสว่างวัฒนะ เจ้าของ ยาตาค้างคาวท่านตั้งขึ้นมาแล้วก็ ถ้าตอนนี้สมาคมฝึกการพูดเท่าไหร่นะ50 ปี ไม่ใช่มากกว่า
น่าจะ 50
อ๋อ 75 ปี เพราะพะเยาไปฝึกตั้งแต่พ.ศ. 2518
ครับ
ฝึกตั้งแต่2518แล้วก็พอไปฝึกปั๊บประสบความสำเร็จใช่ไหมคะผู้ที่เข้ามาฝึกที่เข้ามาเห็นพอมาเห็นก็เชิญเราไปโต้วาทีตามมหาวิทยาลัย
อ๋อนี่จุดเริ่มต้น
จุฬา โต้วาทีที่จุฬาที่ธรรมศาสตร์ที่อะไรโอ้พะเยา ก็ไปเจออภิชาตินับดีไปเจอดร.เสรีวงศ์มณฑานะคะไปเจอข้างนอกก็โต้กันก็เริ่มไปเจอกนิกาธรรมเกศร
อ๋อ
แล้วก็จับมือกันตั้งรายการ เมื่อก่อนชื่อว่ารายการทีวีวาที
ครับผม
ช่อง 5เราก็ย้ายมาช่อง 9
ครับซึ่งจุดมุ่งหมายตอนที่ ท่านได้อยากพัฒนาตัวเองในเรื่องการพูดเนี่ยแต่เราตอนนั้นคือป้าโตไม่ได้คาดหวังว่า จะต้องเป็นมีชื่อเสียงหรือออกสื่ออะไรเลยใช่ไหม
คืออย่างนี้ รักการพูดต่อที่ชุมชนมากเวลาเขามีฝึกพูดเนี่ยจะมีความสุขที่ได้ก้าวออกมาพูดและทุกครั้งเนี่ยจะเตรียมตัวอย่างดีค่ะอย่าง มีอยู่บทตอนนั้นก็ให้พูดเรื่อง พูดเขาเรียกว่าพูด ราชาศัพท์
ครับ
ก็ไปค้นคว้ามาก็ไปตั้งชื่อเรื่อง ของเองของเองของเองก็คือคำแทนตัว ของ พระหญิงจุฬาภรณ์นะคะพระองค์ท่านสมัยนั้นชอบแทนตัวเองว่าของเองนะคะก็ไปค้นคว้ามาก็ได้เกร็ดมาแล้วก็มาฝึกมาพูดไต่บทเรื่องราชาศัพท์ได้ที่หนึ่งมีความสุขการพูดมากแล้วก็ ไม่ได้ใฝ่ฝันว่าจะมีชื่อเสียงแต่ใฝ่ฝันว่าต้องเป็นนักโต้วาทีเพราะตอนสมัยเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชเป็นนักโต้วาทีของโรงเรียนชนะเลิศของโรงเรียน
ครับ
โต้ข้ามจากข้ามโรงเรียนนะคะระหว่างเรียนชายโรงเรียนหญิงชนะเลิศ เป็นนักโต้วาทีแต่เด็กเพราะคุณพ่อเนี่ยค่ะ คุณพ่อรู้ว่าลูกชอบการพูดคุณพ่อจูงมือไปฟังนักพูดสมัยก่อน อาจารย์เอื้องอุบลพันธ์อาจารย์คุณสวัยสวัสดิสารนักการเมืองโอ้โห คุณอะไรนะที่เป็นเจ้าของหนังสือเสียงราชคุณสุรินทร์มาสดิตคุณพ่อของคุณหญิงสุภัตรามาสดิตเป็นนักพูดที่นครศรีธรรมราชไปนั่งฟังเวลาเขาทอล์กโชว์ ตลอดศึกษาสะสมตลอดค่ะ คนที่อยากจะเป็นนักพูดรุ่นใหม่นะคะ ขอบอกเลยค่ะ3ประการค่ะหนึ่งต้องฟังให้เยอะ ต้องไปฟังคนพูดให้เยอะเลยไม่ว่าใครจะพูดอะไรทำเลยสองอ่านให้แยะแล้วสามลงมือปฏิบัติ ฟังอ่านพูดฟังอ่านพูดรับรองค่ะแล้วก็ขอร้องนะคะไม่ใช่สั่งสอนนะคะ หลวงวิจิตรวาทการว่าการพูดชัดเป็นหลักของปัญญา
ครับ
ภาษาไทยเราเนี่ยงดงามเหลือเกินผู้ที่ชัดอักขระวิธี ผู้ที่ชัดเลยค่ะรอรอควบกล้ำ นะคะตัวงองูพอนกคู่นะคะคำควบคำกล้ำเครื่องเรื่องอะไรเงี้ยเป็นนักเรียนเล่าเรียนใช่เรียนล้อเดินเคลียคลอครุ่นคิดจิตรักใครถึงเรารักก็ไม่รักถึงเรารักก็ไม่ลักขโมยใครทั้งใกล้ใจไกลเกรียงเสียงร่ำเรียน มันไพเราะอะค่ะ ฝึกอะค่ะ อ่อนกว่าแล้วก็ เมคมันนี่ได้ด้วยค่ะการพูดชัดเนี่ยเมคมันนี่ได้ด้วยค่ะ
ครับผม